สวัสดีพี่น้องสายถักทุกท่าน ผมโอโซ่สร้อยพระถักเชือกเทียน วันนี้นะครับผมจะมาสอนพี่น้องของเราในการถักข้อมือด้วยเชือกร่มนะครับ งานถักข้อมือนะครับ วัตถุมงคลแบบนี้นะครับ จะมีรูตรงกลางนะครับ วัตถุมงคลไม่ว่าจะเป็นลูกอมหรือว่าตะกรุดนะครับ ที่มีรูตรงกลางเนี่ย นะครับ ผมจะมาสอนพี่น้องของเราถักกันแบบง่าย ๆเลยนะครับ ใครๆก็ทำได้นะ เชือกร่มนะครับ ถักด้วยเชือกร่มนะครับ เป็นข้อมือปรับรูด เนี่ยนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับ นะ สามารถปรับเลื่อนได้นะครับ เป็นงานถักหุ้มวัตถุมงคลนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนพี่น้องแบบละเอียดแบบไม่มีกั๊กเลย เดี๋ยวเราไปรับชมขั้นตอนและวิธีการทำได้เลยครับ
นึกถึงเรื่องงานถักทุกคนจะนึกถึงโอโซ่สร้อยพระถักเชือกเทียน นึกถึงเรื่องอุปกรณ์ถัก ทุกคนจะนึกถึงร้านโอโซ่พาณิชย์ เราคือคนคนเดียวกันนะครับ เราคือ number one ทางด้านงานถัก เราคือ number one ทางด้านอุปกรณ์ถัก และที่สำคัญเลย เราคือ number one ทางด้านคลิปวิดีโอสอนถัก ผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนถักไว้เยอะแยะมากมาย ตั้งแต่มือใหม่เริ่มต้นเลย ถ้าใครที่อยากจะมีอาชีพเสริมมีรายได้เสริม อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube โอโซ่สร้อยพระถักเชือกเทียนไว้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอโซ่ของเรา เดี๋ยวเราไปรับชมเนื้อหากันได้เลย ไปกันเลย
เริ่มต้นมาเราจะมาแนะนำกันในส่วนของอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในคลิปนี้ หลักๆนะครับ ก็จะเป็นเชือกร่ม เชือกร่มที่ผมใช้นะครับ เป็นเชือกร่มนอกนะครับ เกรดดีเกรดพรีเมียมนะครับนั่นก็คือข้อดีของเชือกร่มตัวนี้ มันจะไม่อมน้ำไม่อมเหงื่อไม่มีกลิ่นอับเลยนะครับ และทีนี้นะครับต่อมาก็จะเป็นกรรไกร แล้วก็เป็นวัตถุมงคลนะครับ ที่เราจะถักวัตถุมงคลที่มีรูตรงกลางในลักษณะแบบนี้นะครับ สายวัด แล้วก็ ไฟฟู่ ในส่วนของอุปกรณ์หลักๆ จะมีอยู่เท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปรับชมขั้นตอนและวิธีการทำได้เลยครับ เริ่มแรกเลยเนี่ยนะครับ เราก็ทำการตัดในส่วนของเชือกร่มมาทั้งหมด 3 เส้นนะครับ เส้นที่1เนี่ยจะเป็น เส้นตัวเมนหลักหรือว่าเส้นตัวแกนกลางนะครับ ตัดมาในความยาวประมาณ 20-30 เซนติเมตรนะครับ ที่ผมให้ตัดยาวไว้นะครับ เพื่อที่เราจะได้มัดนะครับ เราจะมัดระหว่างไม้หน้าโต๊ะกับเอวของเรานะครับ ประมาณ 20-30 เซนติเมตรนะครับ ตัดให้มันง่ายต่อการมัดของเราด้วยนะครับ ไม่ต้องไปเสียดายเชือกนะ ทีนี้นะครับ เส้นที่ 2 กับเส้นที่ 3 นะครับ ผมจะตัดมาในความยาว1เมตร50เซนติเมตรนะครับ หรือว่า1เมตรครึ่งนั่นเอง ตัดมาจำนวน2เส้น ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ความยาวที่ผมตัดและผมแจ้งเบื้องต้นเนี่ยเป็นเพียงความยาวคร่าวๆเท่านั้นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่ที่ขนาดข้อมือของลูกค้านะครับ ว่าข้อมือเท่านี้ต้องใช้ความยาว <coughs> ข้อมือเท่านี้ต้องใช้ความยาวเท่าไหร่นะครับ ถ้าให้ผมแนะนำเลย ผมแนะนำให้ตัด2เมตรไปเลยนะครับ ตัดให้มันเหลือไว้ดีที่สุดนะ จะให้เรามากะเป๊ะเป๊ะเป๊ะมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ทุกวันนี้ผมยังไม่เคย ตัดเชือกให้มันเป๊ะได้เลย ส่วนมากที่ผมทำเลย ผมจะตัดให้มันเหลือไว้ดีที่สุด ในส่วนของการตัดเชือกนะครับ ผมก็ได้แนะนำเบื้องต้นไปแล้ว ทีนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาเลย วัตถุมงคลนะครับ เราจะสอดเชือกเนี่ยเข้าไปในรูของวัตถุมงคลนะครับ สอดเข้าไปในลักษณะแบบนี้ เนี่ยนะครับ สอดเข้ามานะครับ แล้วเราก็แบ่งครึ่งให้เรียบร้อยนะครับ ก็เนี่ยวัตถุมงคลก็อยู่ประมาณนี้ตรงครึ่ง ตรงกึ่งกลางนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ พอวัตถุมงคลนะครับ กึ่งกลางมันอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราเอาเข็มเนี่ยมา mark ไว้ แทง mark ไว้ เนี่ยแทงเข้าไปแบบนี้นะครับ เอาเข็มเนี่ย mark ไว้ให้มันอยู่ในกึ่งกลางในลักษณะแบบนี้นะครับ วัตถุมงคลเนี่ยเราก็สอดเข้ามา เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงกึ่งกลางของเชือกนะครับ เวลาถักเนี่ยนะครับ เราก็จะถักเดินไปข้างหน้านะครับ จะถักทีละฝั่งนะ ถักมาฝั่งนี้แล้วก็กลับด้านมาถักอีกฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมามัด ในส่วนของเชือกนะครับ เข้ากับ ในส่วนของไม้หน้าโต๊ะนะครับ วิธีการมัดนะครับ ม้วนลงในลักษณะแบบนี้ เนี่ยนะครับ มัดให้มันดึงง่ายๆ แบบนี้นะครับ นะ ก็เกี่ยวเข้ากับตัวตะขอที่เป็นไม้หน้าโต๊ะของเรานะ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับ เราก็จะมา มัดใส่ที่เอวของเรานะครับ ในเอวของเราเนี่ยคือผมมีคลิปวิดีโอแนะนำเบื้องต้นไปแล้วนะครับว่า เอวของเราเอาอะไรมัดนะครับ นะมันจะมีคลิปนะที่ผมแนะนำไว้ว่า ก่อนที่เราจะเริ่มต้นถักเนี่ย ควรดูคลิปนี้อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปไล่ๆดูนะ ทีนี้นะครับ เมื่อเรา ตึงเชือก ตัวเส้นแกนหลักเนี่ย ไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็นำเชือกเส้นที่จะถักมา เราจะแบ่งครึ่งให้มันเรียบร้อยนะครับ เส้นที่จะถักเนี่ยแบ่งครึ่งให้เรียบร้อยนะ ทบครึ่งให้เรียบร้อยนะครับสองเส้นเนี่ยทบครึ่งกึ่งกลางมันจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมไปหาเชือกมามัดก่อนมัน จะได้ง่ายต่อพี่น้องหลายๆท่านนะครับ ในส่วนของการถักเนี่ยนะครับ ผมจะแนะนำ อันดับแรกเรามา เกี่ยวตะขอนะครับ แล้วก็ เกี่ยวเชือกนะครับ คือการตึงแกนนะ การตึงแกนนะครับ ในลักษณะแบบนี้ ส่วนเชือกเส้นที่เราจะถักเนี่ยนะครับ ให้เรา วัดนะครับ แล้วก็กลึงกลางนะครับ จับดูกลึงกลางอยู่ตรงไหนนะครับ เมื่อเราจับได้กลึงกลางเสร็จแล้วเนี่ย นะครับ ให้เราเนี่ยเอามาแนบใส่กับตรงนี้นะครับ เอามาแนบใส่นะ แล้วก็ เอาเชือกเทียนเนี่ยมามัดไว้นะครับ หาเศษเชือกเทียนนะมามัดไว้ในลักษณะแบบนี้ เนี่ยนะครับ มัดไว้ในลักษณะแบบนี้ คือมัดแค่พอพยุงนะครับ มัดตรงกึ่งกลางนะ มัดแค่พอพยุงนะ ส่วนวัตถุมงคลเนี่ยนะครับ ส่วนการถักเนี่ยเราจะแบ่งเชือกออกเป็น2ฝั่งในลักษณะแบบนี้ วัตถุมงคลเนี่ยมันอยู่กึ่งกลางแล้ว เวลาที่ถักเนี่ยนะครับ เราจะถัก ข้ามวัตถุมงคลไปในลักษณะแบบนี้นะ เอาเส้นที่อยู่ขวามือนะครับ ข้ามมาฝั่งซ้าย เส้นที่อยู่ซ้ายมือเนี่ยให้เอาทับเส้นขวา ดูนะ ให้เอาทับเส้นขวานะครับ ช้าๆ ให้เอาทับเส้นขวาในลักษณะแบบนี้ แล้วก็เส้นซ้ายเนี่ยทับเส้นขวาเสร็จแล้วก็ ลอดใต้เส้นแกน แล้วก็มาโผล่ขึ้นตรงนี้ เนี่ยนะครับ มันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ อันนี้คือเราจะยังไม่ดึงแน่น เราจะแค่ใช้นิ้วเนี่ยประคองไว้นะครับ ทีนี้เอาเส้นฝั่ง ซ้ายมือข้ามมาฝั่งขวามือ ฝั่งซ้ายมือข้ามมาฝั่งขวามือ แล้วก็เส้นขวาเนี่ยให้เอาทับเส้นซ้าย ก็ลอดใต้เส้นแกนแล้วก็โผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ มันจะเป็นลายแบน เมื่อกี้ซ้ายไปขวาทีนี้ก็ขวามาซ้าย ขวามาซ้ายในลักษณะแบบนี้ นะครับ เนี่ย เราจะดึงประมาณนี้ คือเอาง่ายๆนะครับ ถักสลับซ้ายขวานะ ถักสลับซ้ายขวา หรือที่เราเรียกกันว่าลายแบนนั่นเองนะครับ เนี่ยค่อยๆดึงนะครับ เส้นซ้ายมาขวา ให้นับด้วยนะ ซ้ายขวาซ้ายขวานะ ทีนี้ก็ซ้าย ซ้ายก็คือเอาขวาข้ามมาฝั่งซ้าย มือใหม่เราต้องนับด้วยนะ ขวา ก็คือเอาขวา เอาซ้ายข้ามมาฝั่งขวา ซ้ายขวาซ้ายขวา ดึงเชือกนะครับการฝึกฝนเนี่ย คือที่บอกว่าฝึกเนี่ยคือการฝึกดึงเชือกนะครับเราต้องฝึกบ่อยๆให้เรารู้ว่า งานถักจะออกมาสวยหรือไม่สวยเนี่ยมันอยู่ที่น้ำหนักมือของเรา เราต้องรู้นะครับ เราต้องรู้ว่างานที่เราจะออกมาสวยเนี่ยมันต้องเกิดจากการฝึกฝน มันไม่ใช่ว่าการทำครั้งเดียวแล้วมันจะสวยเลยนะ มันต้องฝึกฝนนะครับอยากให้ทุกคนสู้ๆนะถ้าใครที่อยากจะมีอาชีพเสริมมีรายได้เสริม ลองเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ นะครับเมื่อเราถักได้มาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาดูว่าข้อมือของลูกค้ายาวประมาณเท่าไหร่ ถ้าลูกค้าข้อมือของลูกค้าเนี่ย ยาวประมาณ16 เซนติเมตรอย่างเงี้ยเราก็จะมาวัดตรงกึ่งกลาง แล้วก็ถักลายแบนเนี่ยมาให้มันได้8เซนติเมตร นะครับประมาณนี้นะ8เซนติเมตร นะครับเดี๋ยวเราก็ถักไปให้มันได้8เซนติเมตรนะครับเราจะวัดตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ เมื่อผมถักมาได้สักพักหนึ่งนะครับผมก็จะทำการวัดให้ดูนะ ก็จะวัดให้ดูนะครับ ถ้าข้อมือประมาณ16เซนติเมตรนะครับเราก็จะถักประมาณ8เซนติเมตรนะครับก็คือ วิธีวัดนะครับเราจะประมาณเอานะให้มันอยู่ระหว่าง กึ่งกลางของวัตถุมงคลแล้วก็วัดออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ได้ครบ8เซนติเมตรแล้วนะครับเมื่อครบ8เซนติเมตรแล้วเนี่ยเราจะกลับด้านถักนะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามา แกะเชือกสีแดงนี้ออกก่อนนะครับ สีแดงเนี่ยแกะออกมาแล้ว ครับเราก็จะกลับด้าน นะครับแล้วก็ฝั่งนี้เนี่ย เราก็จะ ม้วนเชือกเหมือนเดิมนะ ม้วนแบบนี้เหมือนเดิมนะครับก็ไปเกี่ยวที่ไม้หน้าโต๊ะ อีกฝั่งหนึ่งเราก็เอามามัดใส่ที่เอวของเรา เมื่อเราเกี่ยวที่ไม้หน้าโต๊ะเรียบร้อยแล้วเนี่ย ลักษณะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม เราก็จะถอดตัวเข็มเนี่ยออกเลย ดึงเข็มเนี่ยออกเลยนะครับ แล้วทีนี้ เราจะเริ่มถัก เราจะเอาฝั่ง ซ้ายข้ามมาฝั่งขวา ฝั่งขวาเนี่ยทับเส้นซ้าย ก็ดึง เนี่ยครับดึงประมาณนี้ ก็ใช้แรงนิดนึงนะครับพยายามจัดให้มันอยู่ ตรงกลางนะครับ พยายามจัดให้มันดีๆหน่อย ให้มันแน่นนิดนึงนะครับก็ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ฝั่งขวาข้ามไปฝั่งซ้าย ซ้ายทับขวาลอดใต้มา แบบเดิมนะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม ก็ดึงให้มันแน่นๆนะครับ แล้วเราก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถักอีกฝั่งนึงเนี่ยให้มันได้8เซนติเมตรเท่ากันนะครับ ให้มันได้8เซนติเมตรเท่ากันกับฝั่งนี้นะวิธีวัดเราก็ วัดจากตรงกลางนะครับ นะประมาณเอาหรือไม่ก็ทำแบบนี้นะครับ เราจับมาแบบนี้เลยเนี่ย จับมา เวลาที่เราถักเนี่ยถักไป เราก็จับมาแล้วก็วัดดูในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม เนี่ย เรามาวัดดูให้มันถักมาให้มันตรงกันนะ เดี๋ยวผมก็จะมาถักให้ดูนะครับ ถักไปให้มันได้8เซนติเมตรเลยนะ เมื่อผมถักขึ้นมาได้แล้วนะครับสักพักหนึ่งนะครับสักระยะหนึ่งเนี่ยบางทีการที่เราวัดเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป๊ะเสมอไปนะครับเราอาจจะวัดเนี่ยได้มันได้8เซนติเมตรเรียบร้อยนะครับแต่ต้องอย่าลืมว่าเรากะเอาตรงกลางเนี่ยเรากะเอานะครับเพราะฉะนั้นนะครับการชัวร์เลยนะครับผมจะทำแบบนี้ผมจะถอดออกมานะครับแล้วผมก็จะมาจับดูอย่างนี้ ว่ามันเท่าไหมมันไม่เท่านะครับเนี่ย มันไม่เท่านะครับเดี๋ยวเราจะถักฝั่งนี้ขึ้นอีกรอบนึง คือจริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะครับถ้าเราฝึกทุกวันเนี่ยเราจะรู้เทคนิคของมันนะ ถักไปรอบหนึ่งแล้ว มาวัดดูมันก็โอเคมันเท่ากันแล้วนะครับ แล้วทีนี้นะครับเมื่อมันโอเคแล้วเนี่ยเราก็จะถอดออกมาตรงนี้เนี่ยถอดออกมา เวลาที่เราใส่มันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะ จะใส่ให้ดูนะครับ เนี่ยมันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหม ที่มันเหลือตรงนี้เราก็จะเอาทำไว้ตัวปรับรูดนะครับ ลูกค้าใส่ก็จะใส่ในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำสายปรับรูดกันนะทีนี้ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่แป๊บนึง พี่น้องของเราจะได้ดูกันแบบง่ายๆนะครับ มาตรงนี้กันเลย การทำสายปรับรูดเนี่ยนะครับ กรณีที่เราถักมาในลักษณะแบบนี้แล้วนะ เราถักมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมเชือกผมตัดมาฝั่งละ1.50 เมตรมันยังเหลือเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นให้ตัด ให้มันสักประมาณ1.20 เมตรก็ได้นะครับ1.20 เมตรทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ขนาดของข้อมือของลูกค้าด้วยนะครับแต่ผมว่า1.20 เมตรเนี่ยน่า จะตอบโจทย์กับทุกขนาดข้อมือนะครับนะถ้าเบื้องต้นผมบอกว่า1.50 เมตรก่อนที่จะจบคลิปเนี่ยให้มาดูคลิปนี้ดูที่ผมพูดเนี่ยนะครับอย่าฟังอย่าดูอย่างเดียวนะครับให้ฟังที่ผมพูดด้วยนะว่า ต่อจากนี้ไปให้ใช้เชือกเมตร 20ผมว่าน่าจะตอบโจทย์นะแล้วก็น่าจะโอเคกับขนาดข้อมือของมนุษย์เรานะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราถักมาแล้วเนี่ยนะครับ เอาเส้นเกลียวเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ขอโทษนะครับเอาเส้นแกนเนี่ยนะครับ2เส้นเนี่ยนะ เส้นเมนหลักเนี่ยเอามาจับไขว้กันในลักษณะแบบนี้ นะครับ เส้นเมนหลักเนี่ยจับไขว้กันในลักษณะแบบนี้นะครับ จับไขว้กันนะ เส้นเมนหลักจับไขว้กันในลักษณะแบบนี้ ทีนี้เราก็จะมาทำการถัก ทับเดี๋ยวผมจะแยก ส่วนฝั่งนั้นออกไปนะครับ แยกออกไป เดี๋ยวนะแป๊บนึง จะได้ทำแบบช้าๆให้พี่น้องของเราได้ดู กันไปด้วย เราจับ ไขว้กันในลักษณะแบบนี้นะครับทีนี้นะครับเราจะทำสายปรับรูดเนี่ยเราจะทำแบบนี้นะครับ เอาเส้นที่อยู่ซ้ายมือเนี่ยข้ามมาฝั่งขวา เส้นที่อยู่ฝั่งขวาเนี่ยข้ามไปฝั่งซ้ายเราจะใช้มือประคองนะครับ เนี่ยก็ลอดมาแบบนี้เหมือนที่เราถักตัวนี้เลย ตัวสายมันนี่เลยนะครับ ในลักษณะแบบนี้แล้วก็ค่อยๆ ใช้มือประคองแล้วก็ดึงเข้า ประมาณนี้นะครับ จังหวะการดึงตรงนี้เนี่ยเราต้องฝึกแล้วก็ประมาณเอาว่าเราต้องใช้น้ำหนักมือขนาดไหนเพื่อที่จะ ให้มันรูดง่ายนะครับให้สายเนี่ย มันปรับรูดได้ง่ายๆนะครับแบบนี้นะ เราต้องประมาณน้ำหนักของมือเรานะว่าเราต้องใช้น้ำหนักมือประมาณไหนในการดึงนะครับ นี้ก็ เอาฝั่ง นี้นะครับ ฝั่งขวาข้ามมาฝั่งซ้าย ลอดใต้เส้นแกนมาในลักษณะแบบนี้เหมือนกัน ปกติเส้นแกนเนี่ยก็คือตัวเนี้ยเราจะตึง แต่ทีนี้เราไม่ตึงไงเรามาจับให้มันอยู่ในลักษณะแบบนี้ใช้มือประคองเอานะครับ ก็ค่อยๆดึงเข้าแบบนี้ รอบที่2แล้วรอบที่3ทีนี้3ผมว่า4รอบกำลังสวยนะ เดี๋ยวเราทำกัน4รอบนะครับ4รอบเห็นไหม มันจะ ดึงได้ นะครับ เห็นไหม ไม่แน่นไปไม่หลวมไปนะครับดึงได้พอดีนะ4รอบ อันนี้4รอบแล้วนะครับทีนี้ให้เรากลับด้านมาในลักษณะแบบนี้ กลับด้านมา กลับด้านมานะครับเราจะมาถักฝั่งนี้ทีนี้ เราก็จะมาถักฝั่งนี้ มันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับเราจะถักกันทั้งหมด4รอบเหมือนกันนะ ก็เอาฝั่งซ้ายเนี่ยข้ามไปฝั่งขวา ขวาเนี่ยทับเส้นซ้ายแล้วก็ เนี่ยนะครับแล้วก็ดึง จัดเชือกให้มันเรียงกันสวยแล้วก็ดึง ขวามาซ้ายเราจะทำ4รอบเหมือนกันนะ2 3 4นะครับก็4รอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบดึงกันนะครับ ว่ามันจะรูดได้ไหมมันรูดได้พอดีเห็นไหมครับ มันรูดได้พอดีนะ เวลาใส่เราก็ดึงออก เวลาเราใส่สวมเข้าไปในข้อมือเสร็จแล้วก็ดึงเข้า แบบนี้นะครับ ลักษณะของข้อมือก็จะออกมาประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเก็บงานกันนะครับทีนี้ ในส่วนของการเก็บงานนะครับเราก็จะเลื่อนมันออกมาในลักษณะแบบนี้ก่อนแล้วทีนี้ เราจะมาตัดจุดเส้นที่ถักเนี่ย2เส้นนะครับ เราจะตัดจุดนะ เดี๋ยวจะตัดนะครับให้ปลายเชือกเหลือประมาณสัก3มิลนะ เนี่ยประมาณนี้นะครับ3มิลลิเมตร ตัดให้ตัดทีละเส้นนะครับอย่าตัดทีเดียวพร้อมกันนะตัดทีละเส้นนะครับ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วเนี่ย แป๊บนึง เมื่อเราตัดเสร็จแล้วเนี่ย เวลาที่เราจะจุดเนี่ยนะครับให้เปลวไฟเนี่ยมันโดนเฉพาะส่วนที่เราจะจุดเท่านั้นนะครับนะ อย่าให้มี เปลวไฟเนี่ยมันจี้เข้าไปในตัวสร้อยของเราตัวข้อมือของเรานะให้มันโดนเฉพาะส่วนที่เราจะจุดนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็มือบี้ลงไป เห็นไหมมันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ทีนี้เราก็มา เอาตัวนี้นะครับ เหมือนกันนะครับเราจะตัด ให้มันเหลือประมาณ เนี่ยเก็บให้เรียบร้อยให้มันเหลือประมาณ3มิลเก็บทุกส่วนให้เรียบร้อยนะครับอย่าให้เปลวไฟเนี่ยไปโดนนะ แล้วก็จุด แล้วก็มือบี้เข้าไป มันไม่ร้อนนะครับมันไม่ได้ร้อนมากนะฝั่งนี้เราก็จุดเรียบร้อยแล้วก็มาทำอีกฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เราก็ทำเหมือนกันเลยนะ สำคัญเลยนะครับการเก็บงานแบบนี้เนี่ย เปลวไฟเนี่ยให้มันโดนเฉพาะส่วนที่จะจุดเท่านั้นนะ อย่าให้มันไปโดนส่วนอื่นนะครับ อย่าให้มันไปโดนส่วนอื่นนะ ทีนี้นะครับเมื่อเราเก็บเสร็จแล้วเนี่ย นี้ก็อยู่ในขั้นตอนนะครับของการมาเก็บสายนะครับ เนี่ยเราก็จะใส่ลูกค้าก็จะใส่เข้าไปในลักษณะแบบนี้ นะครับเนี่ย ใส่เข้าไปในลักษณะแบบนี้ การเก็บเนี่ยนะครับ ถอดออกก่อน การเก็บสายเนี่ยนะครับ เราดึงเข้ามาแบบนี้ ส่วนตัวผมนะครับผมจะเหลือปลายเชือกไว้อยู่ที่ ส่วนตัวผมนะผมจะวัดในลักษณะแบบนี้นะครับผมจะเหลือปลายเชือกไว้อยู่ที่ประมาณ 3.5 เซนนะครับเอ้ย 3.5 นิ้วขอโทษด้วยนะครับวิธีการวัดผมจะวัดในลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เหลืออยู่ที่ประมาณ 3.5 นิ้ว อันนี้นิ้วนะครับไม่ใช่เซนนะนับเป็นนิ้วนะครับมันจะนับง่ายกว่ากันนะผมว่า 3.5 นิ้วก็คือ 3 นิ้วครึ่งนะครับก็ประมาณตรงนี้เราก็เอามือหยิกไว้ แล้วเราก็ม้วนนะครับ ม้วนแบบนี้ แล้วก็ มัด เนี่ยนะครับ มัดอยู่ในลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็ตัดจุด ตัดออกแล้วเราก็จุด ไฟแบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหม ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับแล้วก็ วัด ขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้สายตก เราก็วัดให้มัน เนี่ยให้มันอยู่ใน3 นิ้วครึ่งเหมือนกันนะประมาณนี้นะครับก็มือจิกไว้ มือจิกไว้แล้วก็ ม้วน นะครับก็ประมาณนี้ ดึงให้แน่นแล้วก็ ตัดจุด ตัดเนี่ยนะครับให้ปลายเชือกมันเหลือประมาณนี้ไม่ต้องเยอะมากนะ จุดแล้วก็บี้มันเข้าไปในลักษณะแบบนี้ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับงานถักข้อมือนะครับ งานถักข้อมือวัตถุมงคลที่มีรูนะส่วนมากเนี่ยนะครับเราเอาไปถักตะกรุดนะครับ เอาไปถักตะกรุดเนี่ยนะครับมันจะง่ายมากนะครับเชือกร่มที่ใช้นะครับผมแนะนำให้ใช้เชือกร่มเกรดดีนะเพราะว่าเวลาที่ลูกค้าใส่เพราะส่วนมากนะครับที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับหรือเราไปทำบุญพระป่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเราจะได้ข้อมือมาเนี่ยเชือกร่มที่เขาใช้ถักเนี่ยมันเป็นเชือกร่มที่แบบ เวลาโดนเหงื่อนิดๆหน่อยๆเนี่ยแล้วมันจะมีกลิ่นนะครับมันจะมีกลิ่นอับกลิ่นเหม็นนะเพราะฉะนั้นนะครับเชือกร่มที่เราเลือกใช้เนี่ยให้ใช้แบบดีนะครับ เชือกที่ผมใช้ก็จะเป็นม้วนในลักษณะแบบนี้นะครับลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้นะ ผมแบ่งขายเป็นเมตรนะครับต้องบอกก่อนว่าเชือกร่มตัวนี้มันค่อนข้างที่จะแพงนะครับเพราะว่ามันเป็นเกรดดีเกรดพรีเมียมนะครับข้อดีของมันคือไม่อมน้ำไม่อมเหงื่อไม่มีกลิ่นอับนะลูกค้าใส่ก็สบายนะครับ นะมันทนนะครับมันมีไส้ในนะเส้นเล็กๆแต่ว่ามันมีไส้ในนะครับในส่วนของเชือกร่มนะ เดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับในส่วนของการถัก ก็จะประมาณนี้ เห็นไหม เนี่ยนะครับ นะครับส่วนช่องทางการซื้อขายอุปกรณ์ผมจะ ฝากไว้ในหน้าคลิปวิดีโอนี้และก็ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้า พี่น้องท่านไหนนะครับชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอโซของเราด้วยนะครับผมสัญญานะครับผมจะทำคลิปวิดีโอดีๆนะครับสอนถักพี่น้องของเรานะครับ มีเวลาผมจะทำคลิปออกมาสอนกันแบบละเอียดสอนแบบไม่มีกั๊กนะครับผมตั้งใจนะครับ ตั้งใจแบบจริงใจเลยอยากจะให้ทุกคนมีอาชีพเสริม ผมไม่ต้องการให้ทุกคนยึดเป็นอาชีพหลักผมอยากให้ทุกคนมีอาชีพเสริมมีรายได้เสริม นะครับเมื่อเราต่อยอดและพัฒนามาได้ดีเนี่ย นะครับจากอาชีพเสริมนี่แหละ มันจะมาเป็นอาชีพหลักในวัยเกษียณของเรานะครับ นะผมเชื่อเหลือเกินนะครับ ว่าทุกคนเนี่ย ทำได้ สู้ๆนะครับ เพื่ออาชีพ เพื่องานวัยเกษียณของเราเพราะไม่มีใครสามารถทำงานได้จนแก่จนเฒ่านะครับเมื่อถึงวัยเกษียณเราก็ต้องเกษียณ วัยเกษียณเราก็ต้องทำงานหาเลี้ยงชีพนะครับไม่ใช่ว่าเกษียณแล้วเราจะนอนอยู่เฉยๆนะ ฝึกไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับนะถ้าเราขี้เกียจทำแบ่งปันให้ลูกให้หลานนะครับ ผมก็ยังอายุไม่เยอะนะผมก็ยังทำเลยนะครับเพราะส่วนมากเนี่ยจะรอทำกันวัยเกษียณนะครับอยากจะให้เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับสู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากครับผม